สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ดิฉันเองนั่งทำงานเอกสารอยู่นะคะ พอดีไปเจอปัญหาในเรื่องของการใช้งานอินเทอร์เน็ต ก็เลยคิดว่าน่าจะเอามาร่วมแชร์เผื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมานะคะสำหรับปัญหาที่ดิฉันเจอนี่นะคะ เป็นปัญหาในการที่ไม่สามารถคัดลอกข้อความหรือรูปภาพบนเว็บไซต์แห่งหนึ่งได้ อาจจะเป็นเพราะว่าแอดมินเขาตั้งค่า ป้องกันการ คลิกขวาป้องกันการ Copy นะคะ จริงๆแล้วดิฉันก็เห็นใจนะคะ ว่าบางทีคนทำเว็บไซต์อุตส่าห์ทำเนื้อหาที่ดีๆมา ก็มีหลายคนที่คัดลอกเอาเนื้อหาเหล่านี้ไปทำเป็นเว็บไซต์ของตัวเอง ไปวางในเว็บไซต์ของตัวเอง แล้วก็ทำมาหากินไป ก็แต่สำหรับกรณีนี้นะคะ ดิฉันเองคัดลอกเอามาเพื่อประกอบรายงาน ไม่ได้เอาไปใช้เพื่อที่จะทำธุรกิจ คิดว่าเจ้าของเว็บไซต์ก็คงจะหยวนๆกันนะคะ สำหรับตัวช่วยที่ดิฉันจะเอามาใช้ในการแก้ปัญหาที่ไม่สามารถคลิกขวาไม่สามารถ Copy ข้อความหรือเนื้อหาบนเว็บไซต์นะคะ เป็น extension บน Google Chrome นะคะ ก็วิธีการใช้งานและก็ติดตั้งนะคะ ดูไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะ ก็มาที่แท็บ เมนูบน Google Chrome นะคะ มาที่ More to extension นะคะ ต่อจากนั้นเราก็ไปดาวน์โหลดก่อน เลื่อนไปด้านล่างค่ะ ไปดาวน์โหลด extension ตัวนี้ก่อนนะคะ Get more extension extension ตัวนี้นะคะ มีชื่อว่า allow copy a copy ตัวนี้ค่ะ ลองใช้ดูหลายตัวรู้สึกว่าจะชอบตัวนี้ allow copy นะคะ ติดตั้งก็คือ add to Chrome ก็ add extension ค่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงอ้าวละค่ะ ปรากฏว่าติดตั้งเสร็จแล้วก็จะมีไอคอนอยู่บน toolbar ของ Google Chrome นะคะ ทีนี้เราก็มาลองใช้งาน มาที่เว็บไซต์ ลองดูซิเห็นไหมตอนนี้มันก็ยังคลิกขวาไม่ได้ ก็ไม่ยากกดที่นี่ค่ะ ไอคอนนี้เสร็จแล้วมาลองดู ปึ๊บ โอ้ เรียบร้อย เนี่ย คัดลอกได้ละ คลิกขวาได้ละ copy ก่อน เดี๋ยวลองดูว่าใช้งานได้จริง เปิดขึ้นมาเอา paste วางลงไป โอเค ข้อความมาหมด แต่รูปภาพไม่มา รูปภาพก็มีวิธีคัดลอกได้เหมือนกันค่ะ ก็ ขอโทษปึ๊บ มาที่รูปภาพนะคะ คลิกขวาแล้วก็ copy image วางลงไปปึ๊บเห็นไหมคะ รูปภาพก็สามารถคัดลอกได้เช่นเดียวกันนะคะเราสามารถใช้วิธีการแบบนี้เพื่อที่จะเอาข้อความหรือรูปภาพบนเว็บไซต์ที่ป้องกันการคลิกขวาป้องกันการ Copy เอามาใช้งานได้ โดยใช้ extension บน Google Chrome นะคะ ที่มีชื่อว่า allow copy วิธีการทั้งหมดไม่ยากเลย ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าเนื้อหามีประโยชน์บ้างอย่าลืมกดไลค์หรือว่าแชร์นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ